ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา USA นะ
สวัสดีจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะป้าปูนาก็สบายดีจ้ะพี่น้องจ้าก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าปูนาจะพาไปเฮ็ดบุญค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็น ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 นะคะ ซึ่งตรงกับวันพระนะคะ ก็จะพาไปทำบุญเอาบุญมาฝากกันค่ะพี่น้องจ้า ก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 30 นาทีนะคะ พี่น้องจ๋าก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็สวยงามอีกแล้วนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนค่ะพี่น้องจ๋าอากาศดีดีรัฐฟลอริดาตอนนี้ก็ขับมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาเร็วมากค่ะพี่น้องค่ะย่นเวลาค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ขับมาในที่วัดนะคะกำลังจะหาที่จอดนะคะ หลังจากนั้นป้าปูนาก็จะเอาอาหารไปถวายท่านพระสงฆ์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะป้าปูนาจะพาไปเจอใครมั่งนะคะ ต้องติดตามกันนะคะ
Better not go on
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ไหนพูดหน่อย
ตอนนี้อยู่ที่วัดชื่อว่าวัดเนี่ย
วัดพุทธแสงธรรม
พุทธแสงธรรมพามาซิตี้ค่ะ
มาแนะนำตัวนะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดหน้ากากหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
Whatever they said.
I only have the
How are you doing?
vaccine.
Good, how you doing?
I only have vaccine. I'm okay. อ่า อันนี้น้องเบนนะคะ
ค่ะ
น้องเบนคนสวยนะคะ
อันนี้เกรก
เกรกอันนี้เกรกคนสวยนะคะ
เนี่ย เออ and then พี่แอน
Yeah.
เนี่ยโอเคพูดอะไรพูดไป ตอนนี้เรามาทำบุญมากินสุอุ้ยสวยจริงๆเอาเธอสวยวันสวยกันดูผิวน้องแล้วนะคะ
เรามาทำบุญค่ะ อวบอวบว่าสัน
อวบดูดี
คนเยอะค่ะขายให้เพื่อนเบิ้งหลังร้านอาหาร
ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาทำบุญนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปติดตามเรื่องราวต่างๆ พร้อม ๆ กันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง Poona USA นะคะ วันนี้มาแนะนำน้องคนสวยนะคะ น้องก็มาอยู่กี่ปีแล้ว
ยักษ์เด้อ10
10 ปีแล้ว
เออเป็น10
สวยนะคะ สวยมาก นางสวยมาก นางสวยจริง ๆ นะคะ
ได้เบิ่งไกลลายเข้มตัวให้
No สวยผิวพรรณนี่โอ้โหนางผิวสวยมากสวยจริงๆ
วันนี้มาวัดค่ะ
มาวัด
มากินข้าววันนี้เราสั่ง
มาสั่งอะไรสั่งอะไร
มื้อนี้มีอันนี้เด้ผัดกะเพราไทย basil beef basil and ผัดไทยแต่ว่ากินไม่หมด we take it home.
อ๋อ beef basil.
Yeah, we take it home.
It's so good.
อ๋อ they gonna take it home.
Yeah, it's so good. แล้วก็
Yeah.
วันนี้มีลาบไก่แต่หมดแล้วเขาขายหมดแล้ว
Yeah น้องน้องเอ๋เขาทำอาหารอร่อยนะ
ค่ะทำอาหารอร่อยไปพาเขาย่างเบิ้ง
เนี่ยทำอาหารอร่อยนะคะ ก็นี่ค่ะอุ้ยคนเยอะมาก พูดถึงรัฐฟลอริดาหน่อย พูดถึงรัฐฟลอริดาเราไม่มีปัญหาเอา you speak English, come on.
Yeah, I speak English.
Speak English, yeah.
About what?
About Florida state, about how people live,
The state of Florida.
state of Florida, how people live here, about COVID-19 situation, yeah.
How people live here? We don't care. <laughs>
They still go everywhere.
We don't care.
The whole state is open.
Mm-hmm.
Come down, visit.
All the restaurants open.
Yep, everything's open.
Nobody wear mask or gloves.
Nope. Except for
So State of Florida is a good place to live, right?
Yeah.
Yeah, beautiful.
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 It's nice outside today.
Yeah, where you from?
What is it, 76 out? Here.
He from here. He grew up here.
You go up here?
Yeah.
That's what.
Rosemary.
Rosemary Beach.
Oh, really?
Mm-hmm.
Oh.
เห็นพอเขามาจะรู้
So he's a local people นะคะ
Yeah.
He's local. Born here and grow up here in Panama City.
Yeah.
Yep.
Born here.
So, what are you gonna tell people about Florida? Huh?
Not to come.
Not to come.
Already busy enough.
Why?
It's busy enough. Takes me almost 2 hours to get home.
Yeah.
We got this spring break.
Yep.
Yeah, spring break, the traffic is real bad.
Stay home.
Stay.
Stay home and be safe.
Yeah. Keep your ass at home.
Do you guys get the vaccine yet?
บ่ทันได้อยู่นี่เขาต้อง
โอ้ยอีปีได้แล้วเนาะ
เจ้าแต่มาได้ใส่
Yeah, I have a vaccine.
เอาเจ้าไก่ 50 แหม่มุกข่อยบ่ไก่
I can't get it. I'm not old enough.
No. I work at the base.
Oh, she work in Navy base.
Oh.
So
Everybody had to get it.
Air Force base.
yeah, everybody go to the base.
Juanita's old enough. She can get it. <laughs> I'm not old enough yet.
บักฮา
มีใน
I'm not old enough yet.
You not owe me no. You don't have to be 50. Johnson and Johnson, you can get it. But only one shot.
She.
เก็ตใส่เขาต้องหา10 ปีว่าแม่นตี
No.
Yeah, it's only one shot.
เอาวัน เช้า
Only one shot, only 65%.
Yeah. My friend Kevin got it.
Yeah, but my Moderna is
Two shots.
สองช็อต
95 94.5%. สวัสดีค่ะ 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 อุ้ยวันนี้คนเยอะมากดูนะคนเยอะจริงๆนะฮะอุ้ยนาง
คนเยอะ ไปไทยเพื่อนเบิ้งข้างหลังคุณนะ
ดูนางนะคะ ผิวนางสวยมากนะผิวสวยจริงๆ โอ้โห
ใครอึงลืงอยู่เนี่ย
มันไม่ไข่อึงลึงหรอกมันอวบดีน่าจับน่าเขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล
หน้ากระแต่งแต่เมื่อคืน ไปเที่ยวเด้
นี่นะมันก็เป็นสิว
ไปเที่ยวมาได้ล่างนะ
นี่จะไหนคือว่าเป็น What she doing?
เอา
She don't have any wrinkle.
See, no wrinkle.
No.
Because I'm young.
Me.
You?
Uh-huh.
Old as fuck.
I talk about her.
See?
Oh. Are you saying I have wrinkles?
No wrinkle. Yeah, there's a wrinkle.
Her.
Oh.
You don't have it.
We're gonna have girl talk today.
You don't.
Oh, that's good.
That's I need Botox.
Botox since 10 years old.
Botox with that lady that work at the crab place.
Yeah.
Which one? Which?
Captain Jack.
ยายนั่นเราเฮ็ดงานอยู่หม่องร้านโบท็อกตะกี้ข่อยไปฉีด
Okay,
เติมให้ข่อยไปทั่วแต่ว่าฉีดปากสิยังถึกไล่ออกข้างในบุไปเฮ็ดงานอยู่ร้านขายปูตอนนี้ แล้วเป็นพยาบาลเด้มาเฮ็ดงานอยู่คลินิกเออคอยไปฉีดโบท็อกซ์เติมมันคอยไปทั่วที่เธอแต่เติมบักลายจ่าย300เติมเต็มหน้าเต็มข้าง
พี่
ถึงไล่ออกค่ะได้บุ
She like her.
Yeah, she work at the crab place now. เติมลิปเติมยังเบิดเด้
เป็นว่าความผิดของเธอ
I don't know.
She works at that crab place because she's giving you free Botox. She got fired.
I feel bad for her.
I don't. She shouldn't be giving away shit for free.
จ่าย300เติมนี่เติมไปทั่วเติมเอาก็ได้หลายแต่300แต่เบิดน้ำค้างเลยเติมไม่ค่อยไปทั่วที่
How much you have to pay one shot?
It's $7 per unit, but like
Why she give her a lot?
Beat the hell out of me.
Maybe she like her.
No more at Botox place.
Right. She needs to go back.
She need to go back.
<laughs>
เอาย่ายนี่ก็บ่ไปเห็นงานที่โบท็อกไปเห็นเราอยู่ร้านขายปู
พี่
ถือไล่ออกค่ะได้บุ
เป็นจังไดกลับมาอยู่พี่อีกแล้วบ่
หนูกลับมาวันอาทิตย์จ้ะป่าสบายดีเนาะ
เออพออยู่
อยู่ดีมีไปฉีดยาละดิ
ไป จังไดฉีดสองเทื่อแล้ว
ที่หนูก็ฉีดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฉีดสองเทื่อแล้ว
โอ้ดีดีดี
I love her necklace.
หนูก็ฉีดแล้ว
เออไปเลยบ่กลับมาอีกแล้วเนาะ
มาหนูยังไม่ทันได้ขายบ้านหนูว่าหนูจะขายบ้าน
บ่งานแม่ออกแล้ว
ยังหนูยังทำอยู่
They all have that little.
บ่
จ้ะยังทำอยู่
อันนี้สวยสวยเนี่ยจี้เนี่ย
ไปคือบ่เห็น บุษราคำ
บุษราคำว่างไหนภาษาอังกฤษว่าเรื่องไหนบุษราคำแปลดู
บุษราคำ
ภาษาอังกฤษว่างไหน
I have no idea.
Yellow sapphire
อุ้ย
It's beautiful.
แม่นบ่ แม่นบ่ Yellow sapphire เลยเนาะ
ป้าภาษาอังกฤษบุษราคำ
นี่ล่ะ Yellow sapphire เนี่ยเนาะ
ภาษาอังกฤษภาษาหยังมันก็บ่
ตายโทษนะค่ะมาอยู่อเมริกาโดนลืมบุษราคำภาษาอังกฤษ
โอ้โห ตามนี่แหละว่าตามห้องนี้
ตามนี้นะค่ะตามนี้นะบ่ได้เก่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ
เก่งบ่เก่งแย่น่ะก็ถึงไล่ออกแล้วเป็นยังไง
นี่เธอต้องดูโยที่
Her necklace is backwards.
อ่ะจับผิด
นะ คำ
<laughs>
คำโดมคนเฒ่าไว้เด้
มันความ
มันคว่ำ
เออมันความ
มัน upside down
ภาษาไทยกับบ่ได้ภาษาอังกฤษกับบ่ได้
Yeah.
ภาษาลาวกันลืม
บัดได้เลยสิเมื่อ
มื้อนี้เดี๋ยว
มื้อนี้
กับเมื่อเดี๋ยวหนูยังอยู่นี่
Wanna go
We can.
มาผู้เดียวบ่
หนูว่าคู่เดียวหนูว่ากับแฟน
พี่แอนเจ้าสิอยู่นี่บ่
สิไปแล้วบ่
บ่สิพาไปเบิ่งพุทธรูปมันบ่เคยเห็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว we gonna go, we gonna go. โอ เคไป we gonna
โอ้เชีย she gonna take you too.
Okay.
take, we gonna go to
อันนี้เอาไว้นี่ได้บ่นี่
We'll put it in the car.
โอเค get
บอกน้องลินดา
เอาไว้ in the car.
We gonna go to upstairs.
Put it in the car.
โอเค
The car's right there, right?
No, you gonna be back because it's too hot, it's too hot. เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะ น้องเอ๋น้องเอ๋ฝากไว้น้องเบนด้วยจ้ะอุ้ยเหนื่อยใหญ่เลยอุ้ยสวยนะทำสวยทำสวยทำสวย
พี่แอนมาพี่แอนเนี่ย
โอ้ยกินแม่บักอันนี้แซ่บแซ่บ
มันคืออย่าง
บักคำขวดแซ่บแซ่บ
ไปก่อน
บักคำขวดแซ่บแซ่บ
บอกก็พูดจ้ะ
บักคำขวดกิน
แม่อยากตายเบี้ยป่ะเนี่ย
เปรี้ยว
บ่ขยานกับบ่กิน
Well, that's a loquat.
What is that?
Loquat.
โลกขวด
โลขวด
มาก้ำขวดจ้ะ
ปักโลขวด
No, kumquat is like a small orange.
Oh yeah.
And they're really sour. But that's a loquat.
That's a โลขวด
Yeah.
โอเคเขาบอกว่า
โลกขวดแปลว่าอย่างโลกขวดบ้านเขาเอิ้นว่าอย่าง
อันนี้ โลขวดนะคะ อันนี้คือโลขวดนะคะอันนี้
บ้านเขาเอิ้นว่าอย่าง
บัก อันพวกพลัมญี่ปุ่น
กินบ่เป็นกินบ่เป็นดอก
พลัมญี่ปุ่น
มามามา
กระดาษไป ไป ขอบคุณค่ะ Thank you so much พี่เดี๋ยวหนูจะไปที่ข้างบนเดี๋ยวหนูไปข้างบน เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะคะ We gonna go up there. Okay, we gonna go up there.
แม่หันหนูบ่เคยเข้าไปในหันจักเทื่อเด้อันใหญ่ๆอัน
โอ้กว้างกว้างแฮงพี่ก็อุ้ยคนเยอะมากคนเยอะจริงๆดูสิ คนเยอะมาก
สิบาปบ่นี่ใส่
Do I?
บ่บาป
สูทแบบนี้มาวัดเนี่ย
โอ้ย มันบ่บาปหรอก มันเป็นหยังสิบาปแต่งไปโหลดเถ่ามาแหงแต่งตัว
บ่แม่นเป็น
เอ้าเปิดประตูไกล เปิดประตูไกล
ใส่กรอบยกเมื่อเฮียนบ่
<laughs> ย่านบาป
สิบาปเด้อ
Okay, we're gonna go to you can go inside first. No, lady first.
Oh yeah?
Yeah.
<laughs>
We're gonna go ไหว้พระ We're gonna go ไหว้พระนะคะโอ้ยคือไหว้งามแท้ มา ตามสาวๆมาเขาจะมาไหว้พระกันนะคะ
เขามาเบิ่ง นั่งเทิงโตสัมภะพุ่นเด้เนี่ย
แม่นบ่
หนูพาไปวัดอยู่ฝันว่าแล้วนั่งสัมภะหนูจังสิว่าได้ไหม
โอ้ยกับฝรั่งเนาะกับฝรั่ง นี่ค่ะ โอ้ยมื้อนี้ไม่เฮ็ดบุญกันพี่น้องมาเอาบุญมาฝากกันเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำ
นี่สาวรุ่นแรกรุ่นปัจจุบัน ไอ สาว สี่สาวหัวเข่าเสื่อม
ยังจำได้
ไม่ใช่สาวๆนะคะรุ่นนี้นะสี่สาวนี่มีหนึ่งสาวนี่หนึ่งคนแล้วก็อีกหนึ่งคนแล้วก็หนึ่งคนแล้วก็อีกหนึ่งคนนี่คือสี่สาวหัวเข่าเสื่อมนะคะ
จำได้ยังจำไม่ลืม
สาว15สาวสี่สาวหัวเข่าเสื่อมไม่ใช่สี่สาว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  นี่เห็นไหมเนี่ย
อัน ตอบคำถามให้หนูเนี่ยถามว่าเป็นหยังพระคือฉันเข่าก่อน11 โมง
อาจารย์